ของ การท่องเที่ยวที่ระยองบ้านเพ มีสิ่งที่ดีๆจะ ให้กับพี่น้องชาวไทย นะในช่วงนี้ หนึ่งให้ความสุขนะครับ
เก้า ธันวาคมพบกับ วงคลาสสิกร็อกค็อกเทล ไอแอลกอฮอล์
นะฮะล่าสุดสุดท้ายเห็นบอกกำลังเป็นเรื่องฮอตเลยก็เรื่องการใช้จ่าย โครงการคนละครึ่งนะครับไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นนโยบายมาจากข้างบนนะครับ
จังหวัดระยองเนี่ยต้องต้องบอกว่าโชคดีนะครับยังโชคดีกว่าหลายๆเพื่อนเราหลายๆจังหวัดนักนะครับถึงแม้จะมีเหตุการณ์ที่ปีนี้ถือว่าหนักหนาสาหัสนะครับแต่ด้วยจังหวัด ของททเองด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยต้องขอขอบคุณทางท่านนายกเทศมนตรีนะครับที่ให้เกียรติกับทางทททเสมอมาส่วนเรื่องกิจกรรมนะครับที่เราส่งเสริมและสนับสนุนคือเรื่องของการทำ ซี เอส อาร์ ครับ
วงแอลกอฮอล์ค่ะ วันที่ แปด นะคะ มีคอนเสิร์ตจากวงโปเตโต้แล้ววันที่ เก้า ทุกท่านช่วยกันนะคะ เป็นส่วนหนึ่งในการประชาสัมพันธ์ค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ ทุกๆท่านจะรับประทานอาหารร่วมกัน พร้อมกับ ทุกท่านคะ เราคงจะได้รับทราบข้อมูลต่างๆ มากมาย ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ กล้องกล้องกลางนะคะ ของสื่อมวลชนด้วยค่ะ วันนี้ค่ะ เรามีสื่อมวลชนมากมายจาก